ยินดีด้วยค่ะพี่สมปรารถนาคลอดลูกละ ส่วนแม่ดีพร้อมก็เสร็จสิ้นภารกิจละ เอาเพิ่นเข้าคอกเข้าหลักเรียบร้อย ครับข้ามคุณคุณลูกเลี้ยงลูกใหญ่ๆ อย่าเป็นอย่าป่วย แจมแจ๋วคลอดวันที่สิบ ตุลาคม อาจจะเวลาช่วงตีสี่น้อยๆค่ะพี่น้อง ตีสี่ละไปแม่ดีพร้อมลุกสวยผู้เจ้าแม่ดีพร้อมลุกตีสี่ห้าสิบเมื่อยพี่น้องวันนี้นวด โดยหมอนวดขั้นกิ้งกันโอ้ยเจ็บคิงพี่น้องแม่ดีพร้อมไม่อยากลุกเลย พอลุกมาก็ฟ้าวหนึ่งเข้าค่ะ แล้วก็ออกมาเบิงหาย่างเกียดขี้ต้มลำอ้อมอยู่ค่ะ ก็ยินดีกับแม่ปรารถนาเนาะ ไว้แม่สาวลูกที่สองค่ะ คลอดลูกแล้วตัวนี้ได้เพศเมียนะคะ ลูกปานเพชรเป็นหลานเบิ้มพี่น้อง ฝากติดตามเด้อค่ะแม่ดีพร้อมสิอัปเดตเรื่อยๆค่ะ